ภารกิจที่ 1 โต้วาทีหัวข้อ ข้อดีของรถตนเอง
ได้ออกมาจากวัดสักที
อืม
อยู่ข้างในไม่ไหวครับท่านผู้ชมรู้สึกวังเวงเหลือเกินมองเห็นแต่ปล่องเมรุปล่องไฟโอ้ยวิญญาณจะล่องลอย
เอ้า อันนั้นเขาเรียกว่าเมนเหรอพี่
อ้าวเขาเรียกศาลาไงนั่นเมนเผาศพเลย
เอ้าผมนึกว่าศาลานึกว่าแบบดีไซน์ใหม่เป็นแบบศาลามีปล่องไฟ
ไม่ต้องห่วง
โอ้ศาลาที่ไหนมีปล่องไฟคะพี่
บ้าเปล่า
เอ้าเหรอนึกว่าดีไซน์เหมือนเมืองนอกอ่ะเห็นก็มีกันอยู่อ่ะ
อยากไปอยู่ไหมล่ะ
เกรงใจพี่
อะไรอีกอะ
ผมต้องไปแล้ว
ไปเอาไปเข้าเมนเหรอ
เข้าเมน
ยังไม่ใช่
ไปไหนอะ
รับจ็อบไว้งานเนี่ยงานเยอะ
ตั้งแต่เทปที่แล้วครับท่านผู้ชมครับมนุษย์เทปเรานี่จ็อบเยอะจริงๆเอาจะไปไหน
อย่าเอาเรื่องจริงมาพูดดิ ผมไม่รับจ็อบข้างนอกพี่
เข้าเมน
จำนอกแล้วเหรอ
พี่ผมฝากน้องสาวผมด้วยนะ
ใครนะ
ค่ะ
ผมฝากน้องสาวผมด้วย
ฝากน้องสาว
ครับผมฝากน้องสาวนะ
ไม่เป็นไร
พี่
พี่นะ
ไม่เป็นไร
คะพี่เขาจะไปเข้าเมนไม่ต้องไม่ฝากหนูก็ไม่ไป
ฝากดูแลน้องสาวด้วย อยู่พี่เขาดีๆนะเป็นเด็กดีนะเป็นเด็กดีนะน้องรักนะไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวตัวไป เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้มนุษย์เทคก็ไปรับจ็อบนอก
อ่า ค่ะ
ฝากน้องสาวเขาไว้
ค่ะ
เดี๋ยวจะดูแลเป็นอย่างดีครับมดไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมมดตอมบีบมดสิวขึ้นบีบสิว
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะหนูชอบมดชอบอะไร
ไม่ต้องห่วงนะครับ เอาละฮะว่าแต่พิตตี้เทสครับ
อ่า ค่ะ
วันนี้เรามาแล้วเนี่ยเราอยู่2คนเราจะทดสอบอะไรกันดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูทั้งสองทีมนี้ค่ะพี่สมจิตคะเขาจะโต้วาทีกันว่าใครจะมีสรรพคุณนะคะรถมอไซค์ที่เจ๋งกว่ากัน
ครับ ครับ ใครจะมีสรรพคุณมอเตอร์ไซค์ที่เจ๋งกว่ากัน
ใช่ค่ะ
อ่ะเราถอยหลังมานิดนึง มารู้จักกันก่อน MSX คุณอัง คุณอังนะครับเมื่อเทปที่แล้วครับได้ขี่ MSX มาคนเดียวใส่หน้ากากมาด้วยมาต่อสู้กับเขาวันนั้นเป็นไงหล่อเลย
หรอ
และวันนี้จะข่าวว่ารถจักรยานยนต์หาย
ใช่ครับรถ
จริงไหมฮะ
จริงครับจริงครับ
โอ้โหทำยังไงมันหายยังไงอะ
โดนหลอก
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 ใช่
หน้าตาคุณน่าจะหลอกชาวบ้านเขานะครับ
หน้าผมซื่อพี่
จริงเหรอ
ครับ
โดยเฉพาะผู้หญิงคุณน่ะหลอกเขามาเยอะใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่เคยหลอกใคร
ใช่ครับ
รักใครรักจริง
ใช่
ไม่เคยทอดทิ้งมีแต่จะหาเพิ่ม
ใช่
<laughs> นี่คุณอังเป็นยังไงโดนหลอกยังไงครับคุณอังถามหน่อย
ก็ทำทีมาซื้อของอะครับแล้วก็ หลอกเชิดมอไซค์ไปเอามอไซค์คันที่เขาขับมาจอดไว้ที่ร้าน
อ๋อคิดว่ามอเตอร์ไซค์คันนั้นก็อาจจะโดนขโมยมาเช่นเดียวกัน
ใช่ครับใช่ครับโดนขโมยมา
แล้วก็มันหลอกอีกคันหนึ่งเอาไป
ใช่
บอกท่านผู้ชมเลยนะครับที่ดูทางบ้านนะครับว่าอย่าไปเชื่อแก๊งมิจฉาชีพเด็ดขาดคุณอังบอกไว้เลย
ใช่ครับอันตรายมาก
นะครับ อันตรายมากคุณอังโดนประมาณเท่าไหร่
60,000
60,000 70,000นะเห็นไหม
โอ้เนาะใช่ค่ะพี่ใช่เรื่องนะคะที่เราต้องมาเสียตังค์ใช่ไหมพี่
เยอะนะ น้องป๊อป ครับผมอีกท่านหนึ่งครับ
ค่ะ
KSR นี่โดยคุณอเนก
สวัสดีครับ
วันนี้ทั้งสองคนจะมาทำอะไรกันครับน้องป๊อปพิตตี้
วันนี้นะคะทั้งสองทีมจะมาโต้วาทีกันค่ะว่ารถของใครเนี่ยจะมีสรรพคุณที่เจ๋งกว่ากัน
เอาละมาถามคำถามแรกเลยถามคุณอังก่อนเลยโช้คที่เป็นแบบหัวกลับเนี่ยเจ๋งยังไงของคุณ
แก้ท้องอืดท้องเฟ้อเลอเหม็นเปรี้ยวครับ
คุณอังครับไม่น่าตอบเนี่ยรถจึงหาย อันนี้โช้คครับไม่ได้ยา โช้ครถเป็นหัวกลับเนี่ยมันดียังไง
การทรงตัวที่นุ่มนวลขึ้น
MSX
ซับแรงกระแทกมากขึ้นแกนที่ใหญ่กว่าแกนโช้ค
ทรงตัวยังไงนะ
ทรงตัวได้ดีขึ้นเวลา
ดีขึ้นเวลาเบรกแล้วก็
แกนโช้คใหญ่ขึ้น
แกนโช้คใหญ่ขึ้น
รับน้ำหนักได้มากขึ้น
รับน้ำหนักได้มากขึ้น
ใช่ครับ
เอาละฝั่งนู้นบ้าง
ผิด
ยังไงฮะ
ว่าผม เขาลอกเลียนแบบผม
ยังไง
ผมนี่มาก่อนครับ
มาก่อน
KSR มาก่อน
อ๋อหมายความว่า KSR นี่ออกมาก่อนนี่มาตามหลัง
ใช่ครับผมต้องดีกว่า
ดีกว่า
เพราะผมมาทำผลิตมาก่อน
อ๋อ แล้วคุณสรรพคุณเป็นไง
ดีกว่าเพราะเรามาดีการชกนิ่มดีครับ
ดีกว่า
ไม่ยอมกันเลย
เอาละที่ข้อแรกก็ถือว่า คู่ขี้เบียดนะฮะ
ใช่แล้ว
ข้อที่2ครับ
ข้อที่2นะคะราคาใครแพงกว่ากันราคาใครแพงกว่ากันคะพี่คะ
คุณเนก่อน
แพงกว่า
ของผมซีซีน้อยกว่าถูกกว่าถูกกันมัน 3-4 พัน
3-4 พัน
ครับแต่วิ่งก็พอๆกัน
วิ่งพอๆกัน
ครับ
ถูกกว่าด้วย
ถูกกว่า
ประหยัดน้ำมันกว่าไหม
ก็ประหยัดกว่าครับเพราะเราซีซีน้อยกว่า110
110ซีซี125อ่ะมาที่คุณอังมั่งเป็นไงราคาคุณ
ก็แพงกว่าเขาประมาณ 3-4 พัน
แพงกว่า 3-4 พันบาท
ครับส่วนเครื่องซีซีเยอะกว่า125ซีซี
125ซีซี
ใช่ครับประหยัดน้ำมันกว่าอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
PGMFI ของ Honda ประหยัดสุดๆ
เจ้าเขาประหยัดกว่าเพราะเป็นหัวฉีด
ใช่
ยังไงต่ออีก
ประหยัดมาก
ประหยัดมาก
แรงด้วย
แรงด้วย
125 ซีซี
แรงและประหยัด เอาละนี่คือข้อได้เปรียบเสียเปรียบกันนะฮะมาอีกข้อหนึ่งล้อเนี่ยใครใหญ่กว่ากัน
MSX ใหญ่กว่า
ทำไมฮะ
ล้อหลัง MSX 3 นิ้ว
ล้อหลังใหญ่กว่า
ใช่ครับ
เพราะอะไรถึงต้องใหญ่กว่า
ไม่รู้ครับเขาออกแบบมาจากตรงนั้น
ออกแบบมาเพื่อใหญ่กว่า
ใช่ครับ
แล้วของเราเป็นไงครับ
เท่ากัน
เท่ากันเท่ากันยังไง
ล้อ 12 เท่ากันหมดครับ
12 คือ 12 นิ้ว
ใช่ครับ
ความกว้างเท่ากัน
เท่ากัน
แต่ล้ออาจจะ
ใหญ่กว่า
มีเล็กใหญ่กว่า
ใช่มีบวมมีแล้วแต่ขนาด
เพื่อความสวยงาม
ใช่ครับ
ก็ไปห่างนะ3ข้อเลยถือว่ายังไม่ห่างกันนะครับ ล้อ KSR เนี่ยล้อแม็กยางเดิมเท่าไหร่
12
12 120 ใช่ไหม
หน้า120ไอ้หน้า110
หน้า110
หลัง120
หลัง120แล้วต่างจาก MSX ยังไง
MSX หน้า120หลัง103
อ๋อต่างกันขยับขึ้นมาอีก
ล้อหลังหน้ากว้าง 3 นิ้ว
หน้ากว้างกว่าเพื่ออาจเอาไปเทไหม
หน้ากว้างกว่า
เอาไว้เทโค้งอะไรอย่างนี้ เพราะว่ารูปทรงมันแตกต่างกัน
ตัวนู้นจะเป็น mini motard
mini motard คันนี้นะฮะ
ตัวนี้จะออกแนวสปอร์ต
เอาละมาถึงขนาดของเครื่องยนต์อย่างที่เราบอกไปแล้วว่า MSX นี่จะใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่านิดนึงไหมขนาดของเครื่องยนต์อ่ะ
ก็มันก็เท่ากันแต่ซีซีครับมันเป็นที่ซีซี
หมายความว่าตัวเครื่องยนต์เนี่ยพอกันเลย
พอกัน
แต่ลูกสูบข้างในเนี่ย
ใช่ครับ
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าครับ
เพราะว่าซีซีเยอะกว่า
ใช่ครับ
อ๋อแต่การประหยัดนี่ก็สู
สีกัน
คู่ขี้กันเลยโอ้โหแล้วดิสเบรกล่ะอยากรู้เหลือเกิน
ใช่ค่ะ
เพราะการขับขี่รถยนต์เนี่ยเบรกสองคันเนี้ยใครเบรกดีกว่ากัน
ใช่
ยังไม่ได้ครับ
เอ้าทำไมอ่ะ
ผิด
ทำไมอ่ะทำไมฮะ
ลูกสูบใหญ่กว่าครับ MSX ลูกสูบใหญ่กว่า
อ้าวแล้วเบรกดีกว่ายังไง
เบรกดีกว่าก็จับดีกว่า2 pot
2 pot 2 pot คืออะไร
นี่ครับลูกสูบ2 pot นี่ครับ
อ๋อนี่
ดันผ้าเบรกใช่ครับ
เบรก2 pot
ใช่ครับตัวนั้น pot เดียว
KSR
pot เดียว
pot เดียว
แต่ลูกสูบน้อยเล็กมันเล็กเบรกไม่สะบัดถ้าใหญ่สะบัดเมื่อเช้ายังมีอุบัติเหตุเลย XR ไม่มี JMX โดนไปแล้วสะบัด
อ๋อเบรกแล้วสะบัด
สะบัดก็มันแรงมันแรงครับ
อะไรฮะ
ใครดีคะ
ก็ต้องฟังทั้งสองทีมครับ เอ้าโต้วาทีกันอยู่ครับคุณป๊อปพิตตี้
โอเคตอนนี้โอ้โหต้องบอกว่านะคะบรรยากาศตึงเครียด
โอ้โหอันนี้คือสรรพคุณก็คือว่าเบรกดีกว่าอันนี้ก็บอกว่ายังไง
เบรกดีกว่าลูกสูบใหญ่กว่า
เอาละถามก่อนเลยความนิยมเด็กแนวอย่างเราเนี่ยเด็กแว้นเด็กบอยเนี่ยก้อยเนี่ยนิยมรุ่นไหนมากที่สุด
KSR ทำมานานแล้วครับพี่
KSR ต้องดังกว่าครับ
ทำมานาน
เพราะทำมานาน
ทำมาก่อน
ครับ
เป็นรุ่นแรกที่ออกมาแบบนี้
ใช่ครับ
แต่ออกมาใหม่ก็ฮิตกว่า
เอ้าเป็นงั้นอีก
แน่นอน
เพราะอะไรฮิตกว่า
ยอดจองทะลุไปแล้วรอกันเป็นเดือนรอรถกันเป็นเดือนเดือน
อ๋อรถยังทำไม่ทันเลยแต่ยอดจองเยอะกว่า
ใช่ ใช่
อ๋อเป็นอย่างนี้แต่นี่ก็ยอดที่ขายไปแล้วก็โอ้ย
เรื่อยๆครับ
ยอดที่ผ่านมาก็เยอะแยะมากมายผมเชื่อว่าตอนนี้ในเมืองไทยเนี่ยสองรุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่ากลัวที่สุดในรถแนวนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะซึ่งผมเชื่อว่าวัยรุ่นหันมาขี่กันเยอะมากเอาละครับผมเชื่อว่านี่คือการโต้วาทีแบบสั้นๆพอกระชับให้รู้ว่าใครเจ๋งกว่ากันนะคุณป๊อปนะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คุณป๊อปชอบทีมไหนตอนนี้คะแนน
สองทีมเลยค่ะพี่
เหรอ
เลือกไม่ถูกเลย
เหรอเพราะอะไรเลือกไม่ถูก
เป็นวันทองสองใจเลยค่ะพี่
วายเพราะสรรพคุณรถหรือเปล่า
ใช่ก็ไม่รู้ค่ะว่า
อันนู้นก็ดี
อันนู้นก็ดีอันนี้ก็ใช่ค่ะพี่
แล้วคันไหนที่ชอบว่าสวย
คันไหนที่ชอบถ้าโดยส่วนตัวใช่ไหมคะเดี๋ยวนะคะถ้าโดยส่วนตัวแล้วนะคะป๊อปเป็นคนชอบสีขาวค่ะพี่ชอบสี
ขาว
ยังไม่รู้ว่าใครเจ๋งกว่ากัน
เวลาขี่
ค่ะ
คันทรงตัวเป็นไง
ชอบสีอะไรนะคะ
อะไรที่ขี่ง่ายที่สุดถามก่อนสองคันนี้
คันนู้น KSR ขี่ง่ายกว่า
เพราะอะไร
ไม่มีคลัตช์ไม่มีคลัตช์
ไม่มีคลัตช์
อ๋อใครที่ไม่ถนัดคลัตช์
มันเป็นรถ
ผู้หญิงบางคนที่ไม่ถนัดคลัตช์ก็ขี่ได้เลย
ใช่ครับ
เกียร์ยังไงครับการเข้าเกียร์
งัดหมดครับ
สตาร์ทเสร็จปุ๊บ
งัดหมด
งัดเกียร์หนึ่ง
สี่เกียร์ครับ
เกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่
ครับ
ถ้าจะ turn เกียร์ก็ตบเกียร์ลงอ๋อนี่คือการง่ายของ KSR ส่วนคันนี้นะครับ MSX นี่ยังไง
เกียร์1กดลงครับ
เกียร์1กำคลัตช์ก่อน
กำคลัตช์กดลงเกียร์2งัดขึ้น
เราต้องปล่อยคลัตช์
เกียร์2
เกียร์2งัดขึ้นเกียร์3งัดขึ้นเกียร์4งัดขึ้น ความแตกต่างเห็นได้ชัดนะครับว่า KSR และ MSX นี่จะเรื่องเกียร์นี่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ส่วนเครื่องยนต์ก็ไม่แตกต่าง และก็รูปทรงรถก็ คล้ายคลึงกันนะครับอยู่ที่ว่าใครจะชอบแนวใส่เกียร์ยังไงที่ง่าย ส่วนคุณน้องป๊อปพิตตี้เนี่ยถามที่ว่า ถ้าขี่คันไหนง่ายสุด
ก็เกียร์ไม่มีคลัตช์ค่ะพี่
เพราะอะไรอ่ะ
หนูขับขี่รถคาไม่เป็น
อ๋อจะยากนิดนึง
ใช่ยังไม่เคยลองยังไม่เคยฝึกค่ะ
นั่นแหละครับเอาละฮะผมเชื่อว่านี่การโต้วาทีแบบย่อยๆเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะทดสอบอะไรนั้นเดี๋ยวไปตามดูเลยนะครับช่วงหน้าครับ ดูสิครับว่า2คันนี้เข็มไมล์จะขึ้นเท่ากันหรือเปล่าครับ
วิ่งบนไม้กระดานค่ะโดยห้ามหลุดนะคะล่วงลงจากไม้กระดานค่ะ